สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งวดนี้มาไว 16 พฤศจิกายน 2565 งวดนี้มาไวส่องลอตเตอรี่อ๋อมสกาวใจ งวด 16 พฤศจิกายน 2565 ใครซื้อได้ก่อนรีบซื้อ ต้องบอกว่าคอหวยห้ามพลาด เพราะงวดนี้มาไว ใครตาดีส่องลอตเตอรี่อ๋อมสกาวใจ ในงวด 16 พฤศจิกายน 2565 บอกเลยว่าเลขสวยมาก ใครซื้อได้ก่อนรีบซื้อ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์นักแสดงพิธีกรชาวไทย เข้าวงการบันเทิงจากการประกวด Coffee Mate Stage Challenge 1993 ปัจจุบันเป็นนักแสดงที่หันมาชื่นชอบการเสี่ยงโชค ต้องบอกว่าคอหวยห้ามพลาด เพราะงวดนี้มาไว ใครตาดีส่องลอตเตอรี่อ๋อมสกาวใจ ในงวด 16 พฤศจิกายน 2565 บอกเลยว่าเลขสวยมาก ใครซื้อทันรีบซื้อ โดยอ๋อมสกาวใจก็ได้ให้หมายเลข 876 876 พร้อมโพสต์ระบุข้อความว่าลอตเตอรี่เข้าแล้วค่ะ ไปเลือกซื้อกันเลย มาไว ไปไวนะคะ @ กองสลากพลัด #กองสลากพลัด #กองสลากพลัด ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายว่า ไม่ทันเลยแม่ หมดแล้ว เห็น 876 876 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ทันเลยแม่ หมดแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ